หนึ่ง let's go เอ้ยกันเรามาดูกัน
หนึ่ง ปึ๊บปึ๊บ
legend จอกหรือเปล่าวะเฮ้ย เฮ้ย ผลอะไรวะ
เออ
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไง
คนดูผลเลยว่าผลใหม่เหรอเอาล่ะคนดูวันนี้เนี่ยผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำเว้ยคนดูครับร้านลาวาบักตอนนี้นะครับผมภูเขาไฟเขาระเบิดอีกครั้งแล้วเว้ยเลดเจเน่นะครับผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มจะจัดเลยก็ว่าได้นะและเว็บเขาเนี่ยนะครับผมมีบริการขายบัตรต่างๆด้วยนะบัตรกินหน้าเชลหรือว่าอะไรต่างๆก็เข้ามาดูได้นะครับผมและรับเติมเพชร Free Fire ด้วยนะครับผมหรือว่าโค้ดต่างๆก็มีขายด้วยนะคนดูครับโอเคลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มจะจัดนะคนดูอย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับผม เฮ้ยโคตรชิลเลยว่ะกันเป็นไงบ้างวะน้องเฮ้ยมังกรมังกรมังกรในการมังกร มึงล่ามังกรไหม
เออมังกร
มึงไปล่ามังกรก่อนไหม
น่ากลัว
เฮ้ย มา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 เอาแม่งเลยไหมเอาเอาแม่งเลยไหม
เอาเอาไปเลยเอาไปเลยลุยลุย
เอาแม่งเลย
เอาไปเลยเอาไปเลย
ขึ้นมา กัน
ลุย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 
ยาฮูยาฮูเอาแม่งเลยเอาแม่งเอาแม่งไหม มึงอะไรกับกูหรือยังนะ ฆ่าเองไอ้บ้า โอเคอะไรละเฮ้ย มังกรยืนฆ่ายืนงงอ่ะ แล้วตายหรือยังตายเลยเหรอ
ตายแล้ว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 
โคตรกระจอกเลยว่ะ ไอ้บ้าเอ้ยโอเคขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาหมดเลยเย็ดเย็ดเย็ดอย่างเฟี้ยว โอเคนะครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมก็วันนี้เนี่ยอยู่ผมเหมือนเดิมนะครับ KINGNONKD กับชุดของลูฟี่ทำไมผมทำการใส่ชุดลูฟี่รู้ไหมคนดูจำคลิปที่แล้วได้หรือเปล่าแม่งคือแบบดวงดีจะจัดเลยอยู่ๆก็ได้ผลระดับ Legendary เฉยนี่ครับผมแต่ผมไม่ใช่ได้นะไอ้กันได้นะครับผมนะไอ้กล้วยทอดเนี่ย สำหรับวันนี้เนี่ยนะครับผมผมก็ทำการมาสุ่มผลกันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะทำการซื้อ gem เนี่ยห้าสิบ gem นั่นเองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราทำการไปสุ่มผลกันดูนะครับวันนี้เนี่ยจะได้ legend เป็นผลอะไรก็ลองคอมเมนต์กันมาดูหรือหรือเอาง่ายคือหรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็ลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะครับว่าผมเนี่ยจะได้เป็นผลอะไรกันนั่นเองนะท่านผู้ชมโอเคนะครับผมใครพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยการเอาคลิปนี้ผมขอกี่ไลค์ก็ได้นะครับผมแต่เอาง่ายเลยอยากได้พันไลค์อ่ะช่วงนี้คือไลค์ตกมากแล้วคนดูเนี่ยสามารถกดไลค์ไว้ให้ผมได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับผมวันที่สิบเก้ามีนาก็คือวันเกิดผมก็ใครใจดีนะครับผมก็วาด fan art ให้ผมได้นั่นเองโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปรับชมมาพร้อมกันดีกว่าเนาะ let's go ไปดูกันเลยครับผม โอเคนะครับผมก็คนดูอาจจะคอมเมนต์กันมาเยอะแยะมากมายนะว่าผมเนี่ยฟลุกอะไรประมาณนี้เว้ยเออแบบฟลุกเอ้ยพี่อ้นครับมึงฟลุกเฮ้ยแป๊บๆเรือกูแปลกๆคนดู เฮ้ยมันเลี้ยวอย่างเงี้ยเฮ้ยไอ้การเรือแปลกๆว่ะ บั๊กหรือเปล่าวะ map แบบนี้มันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย
เรือ เออแบบดี
map ดีจริงๆเลยว่ะเอางี้คนดูโคตรเยอะเลยเว้ยกันคลิปที่แล้วเองมีอะไรขอบคุณคนดูบ้างวะ เฮ้ย
ก็ขอบคุณคนดูด้วยนะครับ ที่มาดูแบบช่อง KINGNONKD เยอะมากเลย ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมาดูเยอะขนาดนี้นะ
โอเค โอ้โหห่าเอ้ยเมื่อกี้แม่งกูเห็นปลาหมึกอะปลาหมึกยักษ์เลยอะไอ้กันเสียงจีมึงเยอะมากเลยปิดแป๊บหนึ่งแป๊บแป๊บแป๊บเดียวแป๊บเดียวโอเคนะครับผมเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นแบบปลาหมึกนะคนดูใครไม่รู้อะลองแปลงร่างกลายเป็นปลาหมึกเฮ้ยนี่ไงนี่ไงไอ้นี่เลยเฮ้ยลองให้มันแปลงร่างกลายเป็นปลาหมึกดิ
มัน
พี่ชอบอะเมื่อกี้
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
บอกให้มันแปลงร่างกลายเป็นปลาหมึกดิ
โอ้แอดแอดมินแอดมินทูพีซมาทั้งสองคนเลย
ใช่เหรอ
โอ้
โอเคช่างมันเถอะ
อันนี้อันนี้คือพี่เนาพี่เนาแอดมินทูพีซอันนี้คืออันนี้คือผู้สร้างเลย
กูพูดจริงนะมึงมึงนอกเรื่องกันไปแล้วกันมาเดี๋ยววันนี้เราทำการสุ่มผลกันดีกว่าการไม่มึงแบบจี่มากเลยแบบกูว่าคนดูน่าจะรำคาญนะเอาจริงคนดูคอมเมนต์แบบยับเลยว่าเพื่อนครับไอเสียงไอ้นี่แม่งแหกปากโวยวายเสียงดังมากเลยเนี่ย มึงรู้ป่ะน่ะ
ขอโทษค่ะทุกคนผมจะไม่เสียงดังแล้ว
โอเคครับผม โอ้ยดีมากเลยครับผมก็จริงๆมันเสียงดังก็จริงนะครับผมเพราะว่าแม่งไมค์แม่งโคตร epic คนดูครับผมนะผมก็ไม่รู้จะทำยังไงได้นะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราทำการซื้อเนาะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า Robux เหมือนเดิมนะครับผมห้าสิบ gem เนาะเอาล่ะเดี๋ยวผมจะลองทำการมาสุ่มผลเลยละกันนะครับคลิปนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าผมจะสุ่มเท่าไหร่นะเอาละกันกูสุ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะ
โอเคโอเคผมสุ่มห้าเจมเอง
ผลแรกโอ้โหได้คำ โอเคจัดไปเดี๋ยวค่อยสุ่มได้ไหม <coughs> รอพี่ก่อนดีกว่า
ได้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 
โอเคเฮ้ยเอ็งเงียบก่อนเดี๋ยวพี่เคลียร์ก่อนละกันเออช่วงนี้ก็จะอาจจะไม่ได้เสียงกันนะเดี๋ยวรอผมเรียกกันแล้วกันนะคนดูจะงงนะผมคือแบบเสียงมันจี่เกินไปอะนะคนดู
ได้ได้
โอเคผมลองสุ่มหลายรอบละ ผมสุ่มมาเยอะแยะมากมายนะผมไม่เคยได้ Legendary เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไอ้การมันจะได้ Legendary หรือเปล่าในวันนี้ คือผมคิดว่ารหัสผมอะมันน่าจะ มันน่าจะแบบยังไงอะ คือมันมันโง่อะ <laughs> ผมไม่เคยได้เลยนะเว้ยเฮ้ย Legendary ผ่านนิดหนึ่งนะไม่แค่นิดหนึ่งนะเมื่อผมเห็น เฮ้ยได้แลมานะครับผมก็ถือว่าดี โอเคแลผลอะไรเอ่ยผลแสงใช่ไหมกัน
ใช่พี่ใช่
แสงปะ โอเคช่วงนี้คือการติดติดทูไอ้ KingPiece มากเลยเหรอ ตกใจ
ผมติดแบบติดมากอะวันหนึ่งได้วันหนึ่งได้ไอ้แบบ legendary หนึ่งถึงสองผลวันนี้ยังไม่ได้เลย วันนี้ได้แค่โมจิอะตอนเมื่อเช้า
โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย คือคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็รีบตัดเนาะคนดูก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยจะพยายามให้มันตัดให้มันดีขึ้นกว่านี้เฮ้ยได้แลเฮ้ยแลออกเร็วว่ะปึ๊บปึ๊บได้สายฟ้ามานะครับโอเค เก็บไว้ก่อนนะสำหรับแล เอาล่ะเอาล่ะเดี๋ยวผมทำการสุ่มไปเลย Legendary เนี่ยเดี๋ยวมาดูนะว่าห้าสิบผลผมจะออกหรือเปล่าผมทำการสุ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยครับคนดูเดี๋ยวเราลองมาพิสูจน์นะแล้วก็เดี๋ยวเรามาตามหา Legendary นี่แหละ คือผมอยากได้ Legendary คามือตัวเองอ่ะคือซึ่งผมมาอัดมาหลายรอบหลายครั้งแล้วแหละแต่ว่าผมไม่เคยจะได้เลยนะสำหรับ Legendary เนี่ยนะครับ เออ โอ้โหมีคน donate มาด้วยนะตอนนี้คือผมไลฟ์สดไงหนึ่ง wallet คือคน donate มันหนึ่ง wallet นะฮะไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับผมก็ขอบคุณมากแล้วกันนะน้องเนาะ เอาล่ะผมจะลองทิ้งไปคนเกลือๆนะครับ ไอ้บ้าเอ้ยบอกมันเงียบๆหน่อยกันเสียงมึงเว้ยเฮ้ยมันบูชากูหรือเปล่าวะเอาล่ะมันบูชาพี่ละเอาเลยเลยเลย ปึ๊บปึ๊บ
บูชาบูชาบูชาบลูบลู
ปึ๊บ มากันกันกันไอ้กล้วยสองตัวเนี่ยคือไอ้ตัวเนี้ยเขาว่ามันดวงดวงดีนะถ้าเกิดว่าอยู่กับมันเนี่ยมันดวงดีมาก
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งตัวกูแม่งอยู่ไม่เคยได้เลยนะ โอเคครับผมเดี๋ยวสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ Legendary เหมือนผ่านนะเมื่อกี้ใช่ปะ ไม่รู้ตาดูไม่ทันนะครับ
ใช่
Legendary ออกยากมาก
Legendary ช่วงนี้มันออกแบบมันออกแบบถี่มากเลยอะพี่มันถี่มากอะ
ถี่มากที่กูไม่เคยได้เลยนะ เออ ผมงงว่าทำไมผมไม่ได้มะแป๊บหนึ่งนะไอ้กันพี่ขอฝากผลให้เองได้ปะ แป๊บเดียว
เด็ดเด็ด
ขอเปลี่ยนผลปีศาจแป๊บหนึ่งนะครับคนดูโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวผมทำการแปลงร่างก่อนดีกว่านะครับเนี่ยคือผมอ่ะไม่อยากจะเปลี่ยนไว้ท่านผู้ชมเนี่ยผมไม่อยากได้
โอ้
อ่าเขาเรียกสีดำเนาะซึ่งผมบอกก่อนสีดำนี้มันออกยากอยู่นะผมคิดอย่างนั้นใครมีผลสีดำไม่ใช่สีสีดำแบบผมก็คอมเมนต์บอกผมด้วยกันมันเหมือนสีคาร์บอนอ่ะเออมันเท่ตรงนี้และมันคือแบบเป็นผลเดียวมั้งไม่รู้ผลเดียวเออผลอื่นก็ได้นั่นแหละ มันสุ่มเจมได้เว้ยเฮ้ยมันสุ่มผลปีศาจได้ <laughs> เป็นไงเท่ไหมคือมังกรมันสุ่มไม่ได้นะท่านผู้ชมเพราะว่าตัวมันใหญ่เกินไปอันนี้มันตัวเล็กไง ไม่รู้มังกรสุ่มได้หรือเปล่าแต่ว่าผมไม่เคยนะผมผมลองละมันไม่ได้มันได้แต่ไดโนเสาร์นะครับโอเคเบิ่ม โอ้มันได้แต่ผลเกลือๆนะวันเนี้ย อะไรไม่รู้อ่ะ เบิบเอาเลย
จัดมาดิขอแบบบึ้มบึ้มอะเคลือนะ
ขอแบบให้แป๊บหนึ่งอะไรการการมึงอะไรเบิ่มเบิ่มมาเมื่อกี้มึงพูดอ่ะ
ขอแบบบึ้มบึ้มอะเคลือ
อะไรของมึงวะกูอย่างงงเลยอะไรเบิ่มเบิ่มมาคนดู ไอ้นี่มันเริ่มบ้ากามแล้วไอ้บ้า โอ้โหมันไม่ออกเลยว่ะคนดูครับผมต้องทำยังไงวะ กูต้องเปิดฮาคีหรือเปล่าวะเอาดิเปิดฮาคีสุ่มเลยดีกว่าอะ
พี่โอน พี่โอนพี่โอน ผมปวดขี้
เฮ้ย มึงจะบอกทำ
ขี้
มึงจะพูดทำไมวะ ฮะ กูอัดคลิปอยู่ มึงอย่าไปขี้มึงไปขี้ก่อนเร็วๆไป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 กัน
<laughs> โอเคโอเค
ปิดไมค์ไปด้วยมาคนดูครับผมทำการทิ้งผลไปก่อนดีกว่านะ คือสุ่มมาเยอะแล้วแหละ จะครึ่งทางแล้วนะแต่ก็ยังไม่ได้ผลอะไรเลยนะครับ สิบ สิบห้าผลแล้วเนาะผมสุ่มไปนะครับก็ยังไม่ได้นะท่านผู้ชมผมก็ต้องทำการสุ่มไปเรื่อยให้แลออกว่ะเป็นไงไปบูชาเมื่อกี้ได้ผลแสงอีกแล้วทำไมมันออกแต่ผลแสงวะผมงงตอนเนี้ย ผมโคตรบ้าเลยว่ะ ตอนเนี้ยผมโคตรบ้าเลยว่ะโอ้ regen ไม่เคยออกอ่ะทุกวันอ่ะคือแบบ มันก็เหนื่อยนะเว้ยทุกวันเนี่ยผมทำไปเรื่อยๆเนี่ย เนี่ย
สรุปคือแม่
ถ้าเกิดแบบ Blox Fruits ถ้าเกิด
ผม
Blox Fruits แบบมีเงี้ยสุ่มเงี้ยแล้วแบบซื้อนั่นได้อ่ะ เออแล้วแบบไม่มีวันหมดเฮ้ย regen ผ่านอุ้ยไอ้บ้าเฮ้ยกูเห็น regen แบบวุบเลยเงี้ยโอ้โห กูสะดุ้งไอ้เวนโอ้โหคุณดูครับขอโทษด้วยนะ
สะดุ้งสะดุ้งเลยอ่ะ
พูดไม่เพราะฮะเอ้ยเมื่อกี้ สะดุ้งตกใจเลยกัน มึงเป็นเหมือนกูไหมตอนที่มึงได้อะมันสะดุ้งเยาะเลยเนาะ
อือ ตอนตอนตอนผมได้ผมจะกรี๊ดลั่นอ่ะจนพ่อกับแม่ออกมาด่า
ใช่เหรอ นั่นไงกูบอกแล้วกูบอกว่ามึงอยากขี้เดี๋ยวคอมึงแตก โอเค โอ้คุณดูครับผมได้แต่ผลเลยไม่รู้มันเนี่ย
หยด กล้วยนี่ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยเห็นป่ะเฮ้ยมันทำอะไรวะ
เฮ้ยชิบหายแล้วเฮ้ยติดเหลืองติดเหลืองติดเหลือง
เฮ้ย เฮ้ย
เอาตายแล้ว
ไอการนั้นหนึ่งนะ หรือว่าพี่ต้องแบบว่าเฮ้ย regen ที่ผ่านเฮ้ย regen เริ่มผ่านเฮ้ย regen ผ่านสองรอบกันกันโอ้โหไม่ได้ เฮ้ยมันเริ่มมาว่ะกันเริ่มมาว่ะวันเนี้ยเริ่มมานะ
พี่เพราะว่าเพราะว่าพี่โอ๊ตไม่ใส่กล้วยไงพี่โอ๊ตต้องใส่กล้วยเว้ยมันมันจะได้
ใช่เหรอ
ได้
กูต้องใส่กล้วยเหรอเอาดีๆ
<laughs> กล้วยกล้วยกล้วย
<laughs> เดี๋ยวครั้งหน้าแล้วกันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวพี่ค่อยจัดการ
โอเคโอเคโอเค
เอาละละเอาละ ขอสุ่มอีกเรื่อยๆนะผมจะทำการสุ่มให้หมดเลยนะวันเนี้ย เออ สุ่มให้หมดเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะได้แลแลตอนนี้ได้สามอันนะ เอออัญเชิญเจ้าอะไรนะอัญเชิญเจ้า KINGNONKD เลยนะมันพิมพ์เนี่ย เห็นป่ะเอ้ยโอเค ตั้งแต่ uncommon นะค่อนข้างจะกระจอกมากเลยนะคนดูตอนเนี้ย เอ้า เอ้า เกม bug หรือยังไงวะเออตกกระจายหมดเลยนึกว่าแม่งเซิร์ฟหลุด ปึ๊บ อะไรวะนะ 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 regen ไม่ผ่านเลยนะตอนเนี้ย โอ้ กูเหนื่อยกว่ากัน พี่ท้ออ่ะ โอ้โห อยากจะบ้าตายนะครับผม โอเคต่อเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ stream หลุดจอแป๊บกันต่อแล้วนะครับผมเมื่อกี้
มาหนึ่งนะ
stream หลุดนะครับเออเดี๋ยวท่านผู้ชมทางไลฟ์สดจะไม่ได้ดูเนาะก็เลยทำการไปจัดการก่อนปึ๊บโอ้โหได้ uncommon นะท่านผู้ชมครับผมคือแบบ ผมได้จนแบบผมเบื่อแล้วเว้ยจนแบบผมไม่อยากว่าคนดูผมไม่ผมเหนื่อยอ่ะเอาง่ายเลยทำไมผมได้แต่อย่างเงี้ยทำไมอ่ะทำไมได้เกม bug อะไรอ่ะผมงงอ่ะ เฮ้ย what the fucking shit เลยอ่ะน่ะ มันไม่ได้เว้ยคนดู มันเป็นคำสาปหรือเปล่าวะ ไอดีผมไม่เคยได้สีแดงอ่ะ ทั้งที่ผมแม่งเติมไปเยอะมากๆแล้วอ่ะ เฮ้ยกูท้อนะเว้ยจริงอ่ะการกูท้อก็ไม่อยากก็ไม่เล่นแล้วเกมนะ เพื่ออะไรวะ การลองสุ่มให้พี่หนึ่งหนึ่งผลดิ
โอเคโอเคโอเค
สุ่มให้หมดก่อนนะ โอ้แป๊บหนึ่งผลผลแรกก่อนมา
อ่าจะสุ่มจะสุ่มแบบว่าให้หมดห้าเจมเลยหรือจะสุ่มทีทีละ
สุ่มทีละอันทีละอันเดี๋ยวพี่บอก โอเคสุ่มหนึ่งอันไปก่อนไป
โอเค
เฮ้ยได้แลไอ้บ้าเอ้ยแลออก ชิวๆเฮ้ยได้ผลอะไรนะ
เออ
บ้า
เดี๋ยวผมให้ให้อันนี้กับ คุณอาซิมนักชิม
โห โอเค ปะ
แหวะ
อย่าพึ่งนาเดี๋ยวรอพี่ก่อนเดี๋ยวเราสุ่มพร้อมกันเป็นผลสุดท้ายโอเคไหม โอเคพี่เหลือสิบเอ็ด
โอเคโอเค
gem ตอนนี้
ผมเหลือสี่ gem
โอเคได้ครับเดี๋ยวผมทำการสุ่มเรื่อยๆแหละออก ให้ตอนนี้ legend มันไม่ผ่านอะไรเลยนะเมื่อกี้คือ legend ผ่านเยอะมาก ตอนนี้มันเริ่มหายหายไปละ โอเค let's go บึ๊บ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  เบ้งโอ้โห common เจริญชีวิต เจริญชีวิต เมื่อไหร่เกมจะอัปเดตนะผมบอกก่อนอัปเดตน่าจะเดือนนี้ไม่ก็เดือนหน้านะครับสองอย่างนี่แหละผมคาดเดาไว้อย่างนี้ เร็วๆนี้เลยเพราะว่า
ก่อนผม
ฮะ
ผมมีอะไรจะบอก
อะไร
ไออาซิมะมันมันบอกว่ามันจะเอาผลเนื้อหมามันก็เลยฟาร์มไอตัวพวกเนี้ยเล่น
ฮะ ใช่เหรอ <laughs> มันบ้าไปแล้วเว้ยกูว่ามันบ้าไปแล้วอ่ะคนดู
<laughs>
ผลเนื้อหมาเนี่ยคือมันได้ยากมากๆนะท่านผู้ชมคือแบบมันได้ยากจนแบบเอออัญเชิญกูหน่อยอัญเชิญกูหน่อยนั่นแหละสวยงามเหลือห้า gem นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะวันนี้ ผมคิดว่าไม่ได้แหละ ผมคิดอย่างนั้นนะโอเคมากันเดี๋ยวเราสุ่มพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ
โอเคโอเค
โอเค ปุ๊บ uncommon โอเคมาสาม สอง หนึ่ง let's go โอ้ได้แล สวยงามแป๊บหนึ่ง
ผมยังไม่สุ่มดีกว่าผมเหลือสาม gem ละ
ปึ๊บปึ๊บ โอเค
ไม่ไม่รู้ว่า
สุ่มต่อไป
gem ไม่รู้ว่า gem สุดท้ายมันจะออกอะไรนั่นแหละ
มาเจมพี่จะถึงสุดท้ายแล้วเจมมา
ผมว่าเกลือเนี่ย
อ่ะเอานะ
มามามา gem ที่สามไปซุ่มตึ๊ก
let's go สุ่มเลยดีกว่า ปึ๊บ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 ชิวชิวเบ้ง
ตึ๊ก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 
ได้เลยบ้านะกู
เอง
ผลสุดท้ายเฮ้ยสวยงามเฮ้ยได้ผลแร กันสุดยอดเลย
เบลอ
ไป let's go สุดท้ายแล้วมาพร้อมกันนะสาม สอง หนึ่ง let's go เอ้ยกันเรามาดูกัน
หนึ่ง ปึ๊บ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 
รีเจจอกหรือเปล่าวะเฮ้ย เฮ้ย
What the fuck?
เฮ้ยไอ้กัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กันเอาดีๆเฮ้ย ว่าพ่อแม่มึงน่าจะเดินมาด่าอีกแล้วเฮ้ยวันนี้หัวมึงน่าจะแตกนะกันกูพูดตรงๆในในการขอดูดิผลอะไรวะ
เออ
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไง
คุณดูผลแล้วผลใหม่เหรอเฮ้ยขอดูดิไอ้กันขอดูหน่อยทิ้งไว้กูโอเค
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวสิคนดูครับผมได้
จุ๊บ นี่
legendary ยูฮูยูฮู cap ก่อนละกัน cap ก่อนละกัน cap ก่อนละกันเดี๋ยวกันมา cap กับพี่เลยๆมาอยู่ใกล้พี่เลยๆยาฮ
เร็ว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 บ้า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 
ูยาฮูขอ cap ก่อนนะ ขอ cap ก่อนนะเอ้ยอยู่เฉยๆดิบ้าเอ้ยเออ บ้าโอเคอยู่ใกล้ๆกัน โอเคโอเค let's go ถ่ายกันก่อน เฮ้ยคุณดูมันคือผลสไปโดโซลัสหรือเปล่าวะผลนี้นะ
ใช่
เฮ้ย หรือว่ากูใช้ผลนี้แล้วมึงได้ไว้กันเฮ้ยกูจะตายไอ้บ้า
ไม่รู้เหมือนกัน เอ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนเขา
เฮ้ย
safe zone เขา safe zone
เอางี้ดีกว่า เอางี้ดีกว่าประมูลไหม ประมูลไหม
เออประมูลเลยประมูลเลยเริ่มต้นที่ห้าสิบ
เฮ้ย ห้าสิบป่ะ
เอาง่ายๆเลย
ไม่รู้อ่ะ
ห้าสิบห้าสิบ
โอเค
ประมูลเลย
เอางี้ดีกว่าใครโอนมาดีกว่า <laughs> คุณเล่นนะครับโอเคค
<laughs> โคตรเหลี่ยม
ลิปนี้นะครับเราก็ได้เป็น Legendary นะเป็นอะไรผลเลยนะสไปโนโซลัสนะคนดูคือไอ้กันมันออกอะแต่ผมไม่ออกเว้ยคืองงอะ ผมก็เปย์ไปเยอะนะทำไมผมไม่ได้วะพลังพิเศษชิ้นเนี่ย คือไอ้พวกนี้มันได้ทุกคนนะแต่ผมไม่เคยได้สักอย่างเลยอะ โอเคนะคุณดูครับก็สคลิปนี้เราได้เป็นผลสไปโนโซลัสนั่นเองถือว่าเป็นผลที่ค่อนข้างจะแรงมากๆนะครับและเป็นผลใหม่ด้วยโอเคนะครับผมคลิปนี้นะครับใครที่ทำการกดไลค์ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมไอ้ไอ้กันเหลี่ยม <laughs> โอเคผมไปนะคุณดูครับไปบ่ายครับผม see you ครับผม
Yo, you told me no because I wasn't getting paid. These hoes I can't blame. Nobody feeling my pain. I don't wanna switch my lanes and now they think I'm going insane. Things don't feel the